สบายดีเจ้าค่ะ
เป็นไงดูจิตสม่ำเสมอดีไหม
เจ้าค่ะ แรกๆก็มีนิดหน่อยค่ะ ตั้งแต่แรกนิ่ง
ก็ต้องดูให้สม่ำเสมอนะ เพราะถ้าเราเผลอเราเพลินเราก็จะเป็นหลง นะหลงความคิดที่เป็นทุกข์ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ใจที่เป็นทุกข์และอารมณ์ที่เป็นทุกข์ ทุกข์มันมีอยู่แต่ถ้าเราดูจิตเห็นการเกิดดับมันก็หยุด นะหยุดเป็นทุกข์หยุดอะไรหยุดอารมณ์หยุดความรู้สึกหยุดความคิดหยุดจิตใจที่จะเป็นทุกข์ คือทุกอย่างมันมีอยู่ถ้าเราไม่เป็นเจ้าของมัน เราก็ไม่ต้องเป็นไปตามนั้น นะมันทุกสิ่งในโลกนี้มีอยู่เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันเราก็ไม่ต้องห่วงทุกข์มันมีในโลกนี้ นะเรามีอารมณ์เราอย่ามีอารมณ์เป็นทุกข์อย่ามีความรู้สึกเป็นทุกข์อย่ามีความคิดเป็นทุกข์อย่ามีใจเป็นทุกข์กับทุกข์ที่มันมีอยู่เนาะ ก็ให้ดู ดูจิตไปเรื่อยๆโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีเจ้าค่ะ สบายดีสบายใจเจ้าค่ะ
ก็ดูจิตนะดูจิตจนมันหยุดนะหยุดเป็นทุกข์ นะอารมณ์ไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์มีความรู้สึกเป็นทุกข์ไม่มีใจไม่มีความคิดเป็นทุกข์แต่เราก็ยังมีใจมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความคิดอยู่ แต่มันไม่เป็นทุกข์ ที่เราเป็นทุกข์เพราะเราลืมดูจิตของเรา อารมณ์ก็เลยพาไปเป็นทุกข์ความรู้สึกพาไปเป็นทุกข์ความคิดพาไปเป็นทุกข์และจิตใจตัวเราเองก็พาไปเป็นทุกข์ เนาะ เราก็เลยดูจิต เพื่อจะได้ไม่เพลิดเพลินไม่หลง นะถ้าเราลืมดูจิต มันก็จะไปเพลิดเพลินและเผลอ เมื่อเราเผลอเราเพลินไป เราไปเจออารมณ์ก็จะเจออารมณ์ที่เป็นทุกข์เจอความรู้สึกความรู้สึกก็เป็นทุกข์ เจอความคิดก็เป็นทุกข์เจอใจก็เป็นทุกข์ไม่ว่าของตัวเราเองคนอื่น ถ้าเราไม่เผลอไม่เพลินเราดูจิต คนอื่นจะเป็นทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ใจก็เป็นทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ด้วยเขาจะรู้สึกเป็นทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ด้วยเขาจะมีอารมณ์เป็นทุกข์เราก็ไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์ด้วย เขามีมีความคิดเป็นทุกข์เราก็ไม่ทุกข์ด้วยแต่ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ถ้าเราเผลอเราเพลินลืมดูจิตนะ เรามีทุกข์เขาก็ทุกข์เขาทุกข์เราก็ทุกข์ทั้งใจทั้งอารมณ์ทั้งความรู้สึกทั้งความคิดจิตใจ เพราะมันซึมซับ
ขณะนี้เป็นเวลายี่สิบนาฬิกา
ดูดหาเข้ากัน เนาะ นั้นเราก็เลยต้องอยู่นอกเหนือไม่อย่างนั้นแล้วเขาซึมซับเราเราซึมซับเขาต่างคนต่างซึมซับ ก็กันพากัน เมานะ ก็พากันมั่วไปมั่วไปในทุกข์เมาไปในทุกข์หลงไปในทุกข์ แล้วก็ ทำให้ทุกข์นั้นนะไม่จบไม่สิ้น นะเราก็ต้องมาหยุดทุกข์ทุกข์ที่มีจะได้ดับทุกข์จะเกิดไม่เกิดนะ นะไม่เพิ่มแต่ลด นะจนหมดทุกข์โยมเป็นไงบ้าง
วันนี้สบายใจขึ้นมาก อันนี้อารมณ์ดีอยู่บ้านก็อารมณ์ดี
สบายใจ
มันนึกถึงความทุกข์ความอย่างเท่านั้น
อืม อืมก็ไม่ต้องไปทึกถึงมันละ
จะ
ผ่านมาแล้วแล้วไป
ลูกเข้ามาก็เจอผัวเข้ามาก็เจอ
อืม ก็อาศัยว่าเราดูจิตนี่แหละ
จะ
ถ้าเราไม่ดูจิตแล้วทุกข์มาเราก็ไปซึมซับทุกข์มาทั้งทั้งที่เราก็ทุกข์อยู่แล้ว
อันนี้ปีสาวดากันคง
ใจก็ทุกข์อารมณ์ก็ทุกข์ความรู้สึกก็ทุกข์
อยู่ด้วยแม่นาแล้วนี่
ถ้าเราไปซึมซับของเขามาอีกก็ สองเท่าแต่ถ้าเราทุกข์อยู่แล้วเอาไปให้เขาเขารับทุกข์จากเราเขาก็ทุกข์อีก
จ้ะ จ้ะ
ให้ทุกข์เขาให้ทุกข์เราต่างคนให้ทุกข์ซึ่งกันและกัน
จ้ะ
ก็ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษมีแต่ความเสื่อมมีแต่ความประมาทและต่างคนต่างก็ทุกข์
จ้ะ
มันก็เลยแก้ทุกข์ให้กันไม่จบแก้กันไม่ได้ นะมันแก้ผิด แต่ถ้าเราไม่ซึมซับของเขาเขาไม่ซึมซับของเราต่างคนต่างวางต่างหยุดต่างว่างต่างสว่างต่างสงบ ก็ไม่ทุกข์
อันนี้ลุงแท้ไม่กินคนเดียว
แต่ถ้าเรา แต่เราก็มีชีวิตอยู่อย่างไม่เป็นทุกข์ก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ
แค่ความสูง
แต่อาศัยว่าเรา ไม่ไปเป็นทุกข์ เนาะ ก็เราดูจิตนี่แหละใช้ชีวิตประจำวันแล้วดูจิตไปเนาะ ของโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีเนาะ ก็ดูจิตไปเรื่อยๆดูทั้งวันทั้งคืนนะช่วงไหนที่เรา อารมณ์เป็นทุกข์ความรู้สึกเป็นทุกข์จิตใจความคิดเป็นทุกข์นั้นแสดงว่า เราเผลอเพลิน นะเผลอเพลินไปในสิ่ง ที่เราไปรู้ไปเห็นไปฟังไปคิดไปพูดไปทำ แต่เราลืมดูจิตนะคิดว่ามันจะดีกว่าคิดว่ามันจะใช่คิดว่ามันจะ เยี่ยมกว่าแต่จริงๆแล้วมันก็ เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันไม่มีอะไรต่างในโลกนี้สากลจักรวาลนี้มันก็มีแค่นั้นแหละ มันก็มีแค่ความรู้ความเข้าใจความเชื่อมีแค่ความจริงมีแค่สมมุติสุดโลกสุดจักรวาล เหมือนโลกธาตุนี้มันก็มีแค่นั้นแหละ ถ้าสุดๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแค่ที่มันมีแต่นอกเหนือนั้นมันก็ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าท่านใช้คำว่าไม่อยู่แล้วเราต้องไปให้นอกเหนือกว่านั้นคือไม่อยู่แล้ว นะเราก็วางทุกสิ่งในสากลจักรวาลนี้ในพิภพต่างๆในโลกในภพในภูมิ นะเหมือนโลกธาตุนี้เราก็วางไว้มันก็แค่นั้น มันก็อยู่อย่างนั้นมันก็วางอยู่แล้ว มันก็ว่างเราอย่าไปวุ่นวายกับมันเราอย่าไปยึดถือมันมันก็สงบแล้วอย่าไปวุ่นวายกับมัน นะ คุณโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
สบายดี
ไม่เครียดอะไร
อ่าไม่เครียดหรอกคนเราถ้า
อืม
ดูจิตไปเรื่อยๆมันจะไม่เครียดไอ้ที่มันเครียดเพราะว่าเราไปเผลอเพลิน นะเผลอเพลินกับความคิดคิดมากคิดนานคิดบ่อยอันนี้ก็ทุกข์ละ มีอารมณ์มากอารมณ์บ่อยอารมณ์นานก็ทุกข์มีความรู้สึกมากบ่อยนานก็ทุกข์มีใจให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่อยมากนานก็ทุกข์ทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะมันทุกขังมันตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ทุกข์เพราะความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงก็เรียกอนิจจังทุกข์เพราะทุกขังก็มีนะคือตั้งมั่นอย่างนั้นไม่ได้ตลอดไป หรือว่าทุกข์เพราะอนัตตาควบคุมบังคับฝืนไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็ทุกข์อีกเหมือนกัน เราก็เลยไม่ทุกข์ดีกว่า กลับมาตามดูจิต เห็นการเกิดดับและปล่อยวางไม่กังวลไม่ยึดถือดีกว่า เนาะ โยมเป็นไงบ้าง
สบายดีเจ้าค่ะ
สบายดีนะ ก็ดูจิตแล้วมันจะสบายแหละ แต่ถ้าเราไปดูอย่างอื่นแล้วเรา ลืมดูจิตนะ มันก็จะลำบาก ลำบากตอนที่เราไปไปมาๆนั่นแหละ หรือว่าเราไปแล้วไม่พัก ไปรู้ไปเห็นไปคิดไปพูดไปทำไปมีอารมณ์ไปเองรู้สึกไปเองคิดไปเองมีใจไปเอง อันเนี้ยมันไปบ่อยๆไปมากๆไปนานๆแล้วมันทุกข์เหมือนกัน เขาเรียกว่ามันไม่ได้หยุดไม่ได้พัก นะ ไปซึมซับไปส่งกระแสไปรับกระแสหรือว่าเข้ามาซึมซับจากเรา มากๆมันก็ ทำให้เป็นทุกข์ นะเป็นทุกข์เมื่อเป็นทุกข์แล้ว ถ้าเราไม่กลับมาดูจิตทุกข์นั้นมันก็จะทำให้เรา ทุกข์เกิด ทุกข์ทุกข์เกิดทุกข์ต่อเนื่องจนไม่ไหวทุกข์จนไม่ไหวแต่ถ้าเรากลับมาดูจิตทุกข์ที่มีก็ดับจะเกิดก็ไม่เกิด นะและการซึมซับการส่งกระแสต่างๆก็หยุดนะหยุดซึมซับหยุดส่งมันก็ว่าง มันก็วางมันก็ดับมันก็คลาย มันก็ไม่วกวน นะเพราะการดูดก็เหมือนการหมุนขวา การส่งก็เหมือนหมุนซ้ายไม่ว่าเราหมุนไปทางไหนแหละ หมุนไปทางฝาพัดลมหมุนทางฝาก็มีลมถึงหมุนทางฝามันก็ดูดลมมาทางด้านหลังใช่ไหมมันก็ส่งมาด้านหน้าเหมือนแอร์อย่างเงี้ยมันพ้นไอเย็นออกมามันก็ดูดไอร้อนออกไปทั้งดูดซึมซับแล้วก็ส่งกระแสมันก็ด้วยกันนั่นแหละเราต้องนอกเหนือคือปิด ปิดเลยคือวางว่างไปเลย นะโดยไม่ต้องอยู่แล้วเนาะไม่ตั้งอยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เข้าใจเนาะ เดี๋ยวไปเดินจงกรมกันดีกว่า เดินจงกรมเดี๋ยวจะได้ยืนจงกรมแล้วก็ยืน ยืนดูจิตเดินดูจิตนั่งดูจิตภาวนานอนดูจิตดูทุกอิริยาบถทุกเวลานะ